อ่ะ
อ่า
ยีฉาย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับนี่นะครับ
ฉาย ฉาย
มันตึงแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นปลาเป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เราก็ต้องไอพิจารณากันดูนะครับผม
เฮ้ยแต่มันมัน
อ้าวมาแล้วครับผมมาแล้ว นี่ครับนี่ครับนี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเตะออก
ลงเมื่อกี้ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืองอลาม นี่ครับเข้าข้างครับ
ท่านผู้ชมเบ็ดฝรั่งโอ้โหแม่งโหดเกินว่ะ ของจริงว่ะเฮ้ย <coughs> เรียบร้อยครับผม อือหือ เบ็ดฝรั่งของเรา สวยงามอีกเช่นเคย วิ่งแรงกว่านะ มันมันมันแรงนะ ปลายเนี่ย ชิ้นใหญ่ ขนาดชิ้นเดียวนี่เบลเลอร์เลย ชิ้นเดียวเต็มเตาเลยใส่ชิ้นอื่นไม่ได้ น้ำปลาร้า ปลาป่นครับผมปลาฉลาดปลา ลา นี่ พริกก็ใส่ไปเลย ใส่ปลาของเรา ต้มใส่ปลาร้าเรียบร้อยนะครับผม เลาะเอาแต่เนื้อเลย ปลาบึงธรรมชาติ เห็นเห็นแบบอย่างนี้นะครับผมดิ้นแรงมาก เคยจับในตัวมันดิ้นแรง ไม่น่าเชื่อว่ามันดิ้นแรงได้ ตัวแบนๆยังดิ้นแรง ก้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้เรื่องเหมือนกัน ถ้าทางจะอร่อยจะมันดูน่าดูเลย อืม อืม อืมลูดออกมา หลอกก้างเออ ที่ผ่านมาได้แต่ปลาดุกเออมาเจอปลาในบ้าง อ่ะ ได้หมดครับผม นี่นะครับ ต้มปลาร้าเรียบร้อยนี่ อย่างนี้ มันกดหยุดได้นะ กดหยุดก่อนได้นะ นี่ครับ ต้มใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยอ่ะ ต่อไปก็ น้ำปลาเลยครับผม น้ำปลาแท้ ใส่ลงไปนิดนึงไม่ต้องเยอะมาก หลังจากนั้นแล้วก็ผงชูรสครับผม ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่เยอะอร่อยเยอะครับผม อ่าตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆของเราครับผม อ่า โขลกให้เข้ากันนิดนึง อ่าเรียบร้อยครับขั้นตอนสุดท้ายนี่ ต้นหอมใส่ต้นหอมลงไป อ่าหลังจากนั้นก็นี่ ใส่น้ำไปเลย อืม คนคนเลให้เข้ากันนี่ครับผม ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม